สวัสดีครับ ผมออสเป็น พี ซี เครื่องปรับอากาศไดกินที่ไทยมาร์ทพิษณุโลก ผมจะขอแนะนำไดกินรุ่นใหม่ล่าสุด นวัตกรรมใหม่แห่งเครื่องปรับอากาศนะครับ มาแนะนำตัว ZETAS เป็นเทคโนโลยีใหม่ เป็นระบบ Clean Air เป็นระบบทำความสะอาดตัวเองที่มีเครื่องฟอกอากาศภายในตัว เป็นระบบ steamer ที่ใช้ในเครื่องฟอกอากาศของไดกินโดยตรง เข้ามาอยู่ในเครื่อง ZETAS รุ่นนี้นะครับ และสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แล้วยับยั้งแบคทีเรียได้สูงสุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสิ่งสำคัญที่สุดรุ่น ZETAS รุ่นนี้สามารถที่ยับยั้งไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เทคโนโลยีที่สอง Comfort Room เป็นตัวปรับความชื้นตัวเองอัตโนมัตินะครับ คือเราสังเกตดูว่าในร่างกายของคนเรานะครับ มีความชื้นหรือความผิวแห้ง หรือคอเจ็บในการนอนแอร์มากๆ เราตัวนี้เราสามารถที่จะปรับความชื้นโดยเองอัตโนมัติในรุ่น ZETAS ของเรานะครับ เทคโนโลยีที่สาม ที่อยู่ในตัว ZETAS รุ่นนี้นะครับ คือ Convenient Control สะดวกสบายกับ Built-in WiFi ที่สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนในแอป Daikin Mobile Control ได้ทุกที่ทุกเวลาครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด หก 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 ไทยมาร์ทพิษณุโลก ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เก้า สอง สี่ ไทยมาร์ทอุตรดิตถ์ ไลน์แอด แอดไทยมาร์ท เฟซบุ๊กไทยมาร์ท รายละเอียดขึ้นให้ที่ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ